NTV
บนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ เสียงปืนและระเบิดบางครั้งก็ไม่ได้ดังแค่ในสนามรบ แต่ดังก้องไปถึงโต๊ะเจรจาและหน้าจอทีวี เหตุการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่เต็มไปด้วยดราม่า ทั้งควันปืน ควันข่าวและควันจากกองเพลิงโซเชียล เมื่อกัมพูชาพาทูตทหารจากหลายชาติลงพื้นที่ดูจุดเสียหาย พร้อมตั้งข้อกล่าวหาแบบตรงๆว่า โดนเครื่องบินรบ F-16 และกริปเพนของไทยทิ้งบอมใส่ ฝั่งไทยฟังแล้วไม่รอให้เสียงจบ รีบลุกขึ้นโต้ม้วนเดียวจบ บอกเลยว่าเรายิงเฉพาะสนามรบ ยิงแบบแม่นยำไม่สาดมั่วเหมือนบางคน น้ำเสียงเด็ดขาดแบบนี้ทำให้คนดูข่าวหูผึ่งว่าเรื่องจริงเป็นยังไงกันแน่ ฉากเปิดมาพร้อมขบวนทูตทหารนานาชาติเดินตากแดดฝ่าโคลนไปดูร่องรอยหลุมระเบิดในจังหวัดอุดรมีชัย ฝั่งกัมพูชาจัดเต็มพาชมเหมือนทัวร์ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน แต่เปลี่ยนจากนาและตลาดให้กลายเป็นหลุมบึ้มกับกำแพงแตก เขาบอกว่านี่คือพื้นที่พลเรือนที่โดนโจมตีแบบไร้เหตุผล ทัพอากาศไทยได้ยินก็เหมือนโดนแหย่หางเสือ บอกตรงๆว่านี่มันสนามรบไม่ใช่หมู่บ้านขายกล้วยแขก พื้นที่ที่ถูกพาไปดูอยู่ห่างจากชายแดนไทยแค่พอให้ตะโกนถึง ไม่ใช่ลึกเข้าไปจนเจอร้านกาแฟอย่างที่หลายคนจินตนาการ และที่สำคัญตอนปฏิบัติการไม่มีพลเรือนอยู่ในพื้นที่เลย มีแต่ทหารติดอาวุธครบมือ บรรยากาศจึงเหมือนหนังสงครามที่อีกฝ่ายพยายามเล่าให้คนดูว่าเราเป็นเหยื่อผู้น่าสงสาร หลังจากตั้งวงเถียงกันกลางเวทีข่าว ฝั่งไทยก็ยกหม้อซุปความจริงขึ้นมาตั้งไฟ โซยใส่ทีละช้อนไม่เกรงใจใคร ทัพอากาศยืนยันเสียงแข็งว่าปฏิบัติการของ F-16 และกริปเพนไม่ได้มีไว้ยิงเล่นเหมือนซ้อมลูกขนไก่ แต่ใช้เทคโนโลยีและระบบเล็งแม่นยำสูง กำหนดพิกัดแบบตัดขาดไม่พลาดไปโดนบ้านใครหรือโรงเรียนใคร ไทยบอกชัดๆว่าเป้าหมายทุกจุดคือฐานบัญชาการและแนวรบของกองทัพกัมพูชา ไม่มีการยิงสาดไปมั่วๆให้ชาวบ้านต้องวิ่งเก็บหม้อแกงหนี แต่ฝั่งกัมพูชาก็พยายามเล่าให้ภาพดูเศร้าสะเทือนใจ เหมือนหนังน้ำเน่า บ้านฉันพังโรงเรียนฉันร้าวเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากนานาชาติ ทัพอากาศไทยเลยตอกกลับว่า ถ้าจะทำสารคดีสงคราม ก็อย่าเอาฉากสนามรบมาแต่งให้เหมือนหมู่บ้านกลางเมือง เพราะมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่คือความแม่นยำแบบมืออาชีพ ไทยไม่ใช่แค่พูดลอยๆ แต่ขนหลักฐานมาแบบจัดเต็ม เอกสารรายงานพิกัด และภาพถ่ายจากดาวเทียม บันทึกเส้นทางการบินและพิกัดการยิงถูกหยิบออกมาโชว์เหมือนเปิดกระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ข้างในดันเป็นกระสุนหลักฐาน ในขณะที่กัมพูชาพูดถึงความเสียหาย ไทยก็โชว์ข้อมูลว่าฝั่งโน้นต่างหากที่ยิงปืนใหญ่และจรวดเข้ามาในพื้นที่พลเรือนไทยเป็นร้อยจุด ทั้งในหมู่บ้านโรงพยาบาลและพื้นที่การเกษตร เหมือนคนขับรถเมาและพุ่งชนตลาด หลักฐานเหล่านี้ทำให้เรื่องราวเปลี่ยนมุมจากไทยเป็นผู้ร้ายกลายเป็นกัมพูชาอาจต้องตอบคำถาม แถมยังสะท้อนว่าฝ่ายไทยวางหมากรบแบบคิดรอบด้านไม่ใช่ยิงแล้วค่อยคิดทีหลัง เรียกได้ว่าหลักฐานของไทยนี่แน่นเสียจนถ้าจะเอาไปค้ำประกันกู้บ้าน ก็ยังเหลือไปซื้อรถอีกคัน ถ้าเปรียบเรื่องนี้เป็นมวยก็เหมือนคู่ชกที่ต่างฝ่ายต่างมีมุมกล้องของตัวเอง ฝ่ายไทยเลือกเล่นหมัดแน่น เน้นชกเป้าชัดไม่เปลืองแรง ส่วนกัมพูชามาในสไตล์ ชกแล้วตะโกนว่าถูกต่อย เพื่อเรียกเสียงเฮจากคนดูรอบสนาม กลยุทธ์ของไทยคือใช้ข้อเท็จจริงเป็นอาวุธหนัก ไม่ใช่เพียงระเบิดและกระสุน แต่เป็นข้อมูลและหลักฐาน ที่ต่อให้ใครมาเป็นกรรมการก็ต้องชะงักคิด ส่วนกัมพูชาดูเหมือนใช้วิธีทางภาพลักษณ์ สร้างฉากพาทูตไปดูพื้นที่เสียหาย ให้เกิดภาพจำว่าเป็นเหยื่อของความรุนแรง นอกจากนี้ยังมีมิติทางการเมืองซ่อนอยู่ด้วย เพราะการสร้างภาพลักษณ์เหยื่อ อาจใช้เป็นเครื่องมือเจรจาในเวทีระหว่างประเทศ เพื่อให้ได้แรงสนับสนุนจากพันธมิตร หรือกดดันคู่กรณีให้หยุดโจมตี แต่ปัญหาคือถ้าหลักฐานของไทยแน่นขนาดนี้ แผนสร้างภาพก็อาจจะเจอหมัดสวนกลางวงเจรจา เรียกได้ว่าเป็นสงครามทั้งในสนามจริงและสนามข่าว ที่ใครพลาดหลุดมุกเดียวอาจเสียแต้มทั้งกระดาน สุดท้ายแล้วเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่ดราม่าชายแดนธรรมดา แต่เป็นละครหลายตอนที่ทั้งสองฝ่ายเขียนบทของตัวเอง ไทยเดินเกมแบบนักแม่นปืน ยิงแต่เป้าทหารและใช้ข้อมูลล้อมคอก ส่วนกัมพูชาเล่นบทผู้ถูกกระทำ หวังให้เวทีโลกเห็นใจ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube NTV ขอบพระคุณอย่างสูงครับ